กราบขอโอกาสครูบาอาจารย์ทุกรูปด้วยความเคารพครับ กราบขอโอกาส ท่านหัวหน้าโครงการท่านพระใบฎีกาปิยะ เจ้าวาดวัดบางเสียด อำเภอเมืองจังหวัดพังงาตลอดถึงพี่ๆเพื่อนๆสาธมิก ที่ร่วมโครงการธรรมะออนไลน์พระแดนใต้สู้ภัยโควิด สิบเก้า ทุกรูปด้วยความเคารพ ขอเจริญพรญาติโยม ในค่ำคืนนี้ ก็เป็นค่ำคืนของอาตมาภาพในนามพระปลัดฤทธิพรจารุวรรณโนผู้ช่วยเจ้าวาดวัดหัวถนน อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ซึ่งได้รับไม้ต่อจากเมื่อคืน นั่นก็คือหลวงพี่เดียมาแย้ว วัดบ้านพร้าว อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นคิวที่สิบเอ็ดหรือไม้ที่สิบเอ็ด ในค่ำคืนนี้ก็คงจะเป็นการบรรยาย ในรูปแบบอีกหนึ่งสไตล์ญาติโยมก่อนที่จะ ได้บรรยายนั้นก็พูดถึงเรื่องของโครงการก่อนเบื้องต้นอย่างที่เราท่านทั้งหลายทราบกันดีว่าธรรมะออนไลน์ ที่หลวงพี่พี่เจ้าปิยะ ผู้ที่เริ่มโครงการนี้ญาติโยมท่านทั้งหลาย ต้องการที่อยากจะให้พระแดนใต้ซึ่งเป็นพระอันนี้มาแล้วถวายกำลังใจมาแล้ว ให้พระแดนใต้ซึ่งเป็นเพื่อนๆสาธมิกได้ร่วมกัน ได้ร่วมกันเพื่อที่จะให้กำลังใจกับญาติโยม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อยากที่จะ ให้เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะเป็นธรรมทานส่งต่อให้กับหลายๆท่าน ที่ยังไม่ได้ดูไม่ได้ชมแล้วก็ข้อใหญ่เลยนั่นก็คือก่อนหน้านี้โยมนะ ท่านได้ จัดโครงการขึ้นเพื่อที่จะให้เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสที่จะร่วมบุญกันในการสมทบทุน ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อที่จะช่วยเหลือในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนี้นั้นได้ทำการปิดแล้วโยมปิดแล้วเป็นที่เรียบร้อยทราบข่าวท่านแจ้งมาเบื้องต้นบอกว่าได้ล้านกว่าบาท แล้วก็ได้ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ไปในส่วนหนึ่งก็คือซื้อไปที่จังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ แล้วก็ในส่วนฝั่งของสงขลา ก็เป็นส่วนของหลวงพี่เดียที่จัดการแล้วก็ส่วนของอาตมาก็มีอยู่ส่วนหนึ่ง ซึ่งได้ติดต่อไปที่สาธารณสุขอำเภอสะเดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทราบข่าวว่าต้องการ ชุด พี พี อี สักร้อยชุดหรือว่าสี่ห้าสิบชุดท่านพระอาจารย์ท่านก็ได้จัด ไว้ให้เรียบร้อยคงจะส่งเร็วๆนี้นะเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้จึงมารับชมรับฟัง การบรรยายของอาตมาภาพซึ่งคงจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะโยมที่ญาติโยมท่านทั้งหลายรับชมรับฟัง ครูบาอาจารย์หรือพี่ๆเพื่อนๆของอาตมาภาพที่อยู่ในโครงการ ก็หลายๆสไตล์ คงจะเป็นสไตล์ของแต่ละท่านแต่ละคน แต่ว่าที่หลักๆเลยคือเป็นเอกลักษณ์ของพระภาคใต้ของบ้านเรา อันนั้นก็คือการบรรยาย ในรูปแบบที่มีภาษาทองแดงปนอยู่ด้วยนะอาตมาก็คงจะเป็นรูปหนึ่งโยมแต่คงจะไม่มีภาษาทองแดงที่เป็นเอกลักษณ์เด่นชัด เหมือนหลวงพี่ปิยะ ที่ท่านมีฉายานักเทศน์ทองแดงที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ในจังหวัดพังงา แล้วก็ตอนนี้มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆพูดถึงเรื่องของท่านเนี่ย หลายๆเรื่องครั้งหนึ่งอาตมาภาพเคยจำได้ว่าท่านเคยนิมนต์อาตมาโยม ไปช่วยร่วมกันอบรมคุณธรรมจริยธรรมที่วัดของท่าน โดยผ่านหลวงพี่เดียแล้วก็ให้หลวงพี่เดียโทรมาอาตมาภาพ โอ้นั่งหัวเราะเกือบตายไปเจอตัวจริงญาติโยม นั่งหัวเราะเกือบตายเด็กที่นั่งอบรมกับอาตมาภาพไม่กล้าลุกขึ้น ถามว่าทำไมไม่กล้าลุกขึ้นเพราะว่านั่งหัวเราะจนเยี่ยวแตก ถามอาตมาเอาทำไมพระอาจารย์ไม่ลุกขึ้นครับอาตมาบอกว่าพระอาจารย์ก็ขี้แตกเหมือนกันลุก นี่พูดให้เราท่านทั้งหลายฟังพูดถึงเรื่องของโครงการ เนี่ยท่านทำไว้ดีมากอาตมาสาธุเลย วันแรกที่ท่านชวน ให้เข้า ร่วมโครงการเนี่ยโยมท่านทั้งหลายอาตมาคิดหนักมาก ถามว่าทำไมคิดหนักมากที่อาตมา ไม่เข้าไม่อยากที่จะเข้าใกล้อ่าเขาเรียกว่าไม่อยากที่จะเข้าร่วมไลฟ์สดเพราะว่าญาติโยมบอกให้ญาติโยมฟังอย่างนี้ อาตมาภาพเนี่ยสร้าง เฟซบุ๊ก เฟซแรกนั้นมรณังสุขังไปแล้วโยมนี่เป็นเฟซที่สองเฟซนี้เนี่ยเป็นเฟซที่อาตมาภาพสร้างขึ้นมาใหม่ใช้ชื่อว่าเป้ไออุ่นธรรมก่อนหน้านี้ก็ชื่อว่าเฟซไออุ่นธรรมจารุวรรณโน ไม่เคยไลฟ์สดเลยโยมในชีวิตไม่เคย ไม่เคยไลฟ์สดถามว่าเพราะอะไรไม่กล้าหรืออย่างไรที่ว่าไม่กล้าก็เพราะว่าอาตมาภาพนี่ทำไม่เป็นโยม อาตมาทำไม่เป็นถามว่าทำไมทำไม่เป็นเพราะว่าไม่เก่งในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยโดนดูประจำไหมโยม โดนดูประจำ เพื่อนเพื่อนพระธรรมวิทยากรด้วยกันหลวงพี่นโมหลวงพี่เดียหลวงพี่เบสหลวงพี่ซินหลวงพี่ชัยหลวงพี่วีหลวงพี่เจม ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ดุเป็นประจำ เวลาจะถือกล้องขึ้นมาแต่ละครั้งเขาจะดูหน้าเลยโยมว่าเอาอะไรลาวพี่ล้วงเอาอะไรลาวพี่ล้วงจับกล้องอะไรลาวถามว่าทำไมเขากลัวเวลาอาตมาภาพจับกล้องขึ้นมาเพราะว่ารูปที่อาตมาภาพถ่ายถ่ายบางทีนี่หัวขาดบ้างไม่เต็มจอบ้างอะไรบ้างถามว่าทำไมอยากจะช่วยเพราะอยากจะถ่ายให้เป็นอยากจะทำให้เป็นเหมือนกับเขานะโยมแต่ว่าด้วยความที่ตัวเองเนี่ยไม่เก่ง ก็เลยไม่กล้าที่จะไลฟ์สดคิดอยู่หลายวัน จนกระทั่ง บอกกับหลวงพี่ปิยะว่าพร้อม เพราะว่าอาตมาภาพคิดว่าครั้งแรกในชีวิต ของอาตมาภาพหรือว่าครั้งแรกในการไลฟ์สดของอาตมานิยม จะต้องเป็นครั้งแรกที่แบบว่าสุดยอดเพราะว่าอะไรสุดยอดในที่นี้คืออาตมาภาพได้ทำได้ให้กำลังใจ ได้ไลฟ์เพื่อที่จะให้กำลังใจคนทั้งประเทศ คนไทยทั้งประเทศ อาตมาจึงคิดอย่างนั้นว่าเออที่เราทำเนี่ยเราทำดี เราจะไปกลัวอะไร ผลปรากฏอาตมาภาพ ก็ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการแล้วก็ไลฟ์สด วันก่อนอาตมาภาพดูแชร์แชร์หนึ่งจากลิงก์ลิงก์หนึ่ง ในกลุ่มของสงขลาเมืองสงขลา โอ้เห็นแล้ว อยากจะให้โยมผู้ที่อยู่ในข่าวนั้นอย่าคิดมากโยม แชร์แชร์นี้มันพูดถึงเรื่องของก็เรียกว่าทำดีแต่เพื่อนว่าทำเอาหน้า อาตมาว่าโยมหลายคนเคยเห็นแล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นเจ้าของร้าน อยากที่จะนำของไปแจกจ่ายให้กับ คนไทยนี่แหละคนที่ตกทุกข์ได้ยากในสถานการณ์เช่นนี้แหละผลปรากฏมีคน มาบอกว่าทำเนี่ยที่ทำเนี่ยทำเอาหน้าไหมโอ้โหโยมท่านทั้งหลาย อยากจะให้กำลังใจ กับคนที่คิดจะทำอยู่ตอนนี้และคิดจะทำต่อๆไป ว่าเราท่านทั้งหลายอย่าไปคิดเยอะ ทำอยู่ อย่าไปสนใจอะไรใครเราทำเลย เราจะช่วยอะไรบ้านเมืองของเราได้บ้างเราจะช่วยอะไรประเทศชาติได้บ้างในสถานการณ์เช่นนี้ ให้เราทำเราอย่าไปคิดเยอะถ้าเราคิดเยอะเนี่ยให้เราคิดว่าเราจะทำอะไร พรุ่งนี้เราจะทำอะไรวันนี้เราจะทำอะไรช่วยเหลือประเทศชาติได้ถ้าคิดเยอะให้คิดเรื่องตรงนั้นโยม แต่ถ้าเราไปคิดเยอะในเรื่องของการที่เพื่อนมาพูด เพื่อนมาหาว่าเราทำเอาหน้า แล้วเครียด แล้วเราไม่ทำผลปรากฏเราเป็นทุกข์ทุกข์นี่มันเกิดได้สองทางโยมนะสองทาง ทุกข์ที่เกิดจากหนึ่งทุกข์ที่เกิดจากทุกข์ทางกายจับยกอันนิ้วกลางแล้ว ทุกข์ที่เกิดจากทางกายทุกข์ที่หนึ่งทุกข์ทางกายทุกข์ที่สองทุกข์จากทางใจ ทุกข์ที่เกิดจากทางกายอะไรอะโยมอาการโยม อาการที่มันเกิดอาการร้อนอาการหนาวอาการที่มันเจ็บไข้ได้ป่วย โยมอย่าแก้ตักมาก่อนโยมนะ นี่เรียกว่าทุกข์ที่เกิดจากทางกาย ทุกข์ที่สองทุกข์ที่เกิดจากทางใจ มันได้รับอิทธิพลเลยโยม มาจากทุกข์ที่เกิดจากทางกายยกตัวอย่างปัจจุบัน เราท่านทั้งหลาย สถานการณ์ปัจจุบันนี้ถ้าโยมไอสักครั้งสองครั้ง โยมจะนึกถึงทันทีว่าอืมเป็นแล้วไม่จาน น่าว่าเป็นโควิดแล้ว เนี่ยโยมใจมันคิดเพราะว่ากายมันเป็นอิทธิพล นี่เรียกว่าทุกสองทาง ที่เราท่านทั้งหลายหลวงพี่แจ็คมาแล้วหลวงพี่เดียหลวงพี่กับขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปที่เข้ามารับชมรับฟังนี่โยมท่านทั้งหลายจะพูดให้เราท่านทั้งหลายฟัง ว่าทุกสองทางนี้ที่เราท่านทั้งหลายเนี่ย สามารถพบเจอได้เนี่ย มันเกิดได้ตลอดเวลาค่ำคืนนี้ญาติโยม ที่กดไลค์กดแชร์อาตมาภาพเจริญพร ใครที่กดไลค์กดแชร์อาตมาในค่ำคืนนี้อาตมาภาพมีของแจกโยมอืมหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ หลังจากอาตมาภาพบรรยายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวคืนนี้ซุ่มเลย แล้วก็ส่งเฟซไปไปขอที่อยู่แล้วก็จะส่งแก้วเยติอย่างดีโยม ประมาณสี่ห้าร้อยกว่าบาทน้องๆในกลุ่มพระธรรมวิทยากรออกแบบโยมเลยนะช่วยอืมอย่าออกไปไหนโยมนะรับชมรับฟังกันคำขึ้นนี้เนี่ยโยมช่วยนะได้ใกล้ไม่รู้เลยแต่เดี๋ยวนี้อืมแต่ว่าอย่าแคบออกไปไหนก่อน เนี่ยโยมท่านทั้งหลาย พอทุกข์ มันเกิดจากเราท่านทั้งหลาย ที่สองทางนี้ที่อาตมาภาพพูดนี่ท่านทั้งหลายพอพูดถึงเรื่องของความทุกข์ เมื่อกี้ที่เราให้โยมฟังนะ ว่าเคยไปอบรมกับท่านหลวงพี่ปิยะหรือพี่เจ้าปิยะ หลวงพี่เดียในโทรมาหาอาตมาคืนคืนนั้นเป็นคืนที่อาตมาภาพทุกข์มาก เดินทางไปจังหวัดพังงาครั้งแรกในชีวิตอืมแล้วกันปะเนี่ยว่าครั้งแรกเลย โบราณไม่ก็วันได้ไปไหนกับเพื่อนก็ แล้วทีนี้ผลปรากฏหลวงพี่เดียโทรมาอาตมาในขณะนั้นบรรยายอยู่ที่หาดใหญ่ อบรมเยาวชนอยู่ที่หาดใหญ่ ผลปรากฏหลวงพี่เดียบอกว่าให้มาอบรมสองคืนสามวันที่จังหวัดพังงาอาตมาภาพ ถามหลวงพี่เดียขึ้นรถอะไร ซื้อตั๋วตรงไหนอะไรยังไงอาตมาภาพไปซื้อตั๋วตามที่หลวงพี่เดียบอกและหลวงพี่เดียบอกอาตมา ว่า ให้ลงวัดบางเสียดจังหวัดพังงาอาตมาภาพบอกครับได้ ลงวัดบางเสียด ทีนี้โยมท่านทั้งหลายผลปรากฏอาตมาขึ้นรถบอกนายหัวเป็นที่เรียบร้อย บอกลูกน้องรถย้ำว่าลงวัดบางเสียดโยมนะ อาตมาด้วยความเหนื่อยล้าก็นอนงีบเลยโยม นอนงีบผลปรากฏพอนอนงีบเสร็จทีนี้ ทุกๆครั้งเวลารถมันจอดเข้าห้องน้ำหรือว่าอาจทำจอดให้รถคนขึ้นหรืออะไรอาตมาภาพก็ย้ำอยู่ตลอดเวลาว่า ลงวัดบางเสียดโยมนะ ผลปรากฏว่าห้าชั่วโมงในการเดินทางอาตมาภาพเดินทางออกจากหาดใหญ่นิยมท่านทั้งหลาย ประมาณหนึ่งทุ่ม แล้วเกือบห้าทุ่มหรือว่าเที่ยงคืนถึงไปที่ จังหวัดพังงา ทีนี้พอเดินทางไปถึงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยญาติโยมรถจอด แล้วสำเนียงคนพังงาลูกน้องรถมาถึงพี่เจ้าพี่เจ้าน้องเจ้าอะไรทักอย่างเนี่ยบอกว่าถึงแล้วถึงแล้วอาตมาภาพจับย่ามจับกระเป๋าโน้ตบุ๊กเดินลงจากรถ เดินลงจากรถตัวประตูที่สองประตูที่หนึ่งมันอยู่ด้านหน้าผลปรากฏว่าญาติโยมท่านทั้งหลายโอ้ อาตมาภาพเห็นป้ายก็ไม่ได้สงสัยอะไรทีแรกก็เขียนว่าขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ อาตมาภาพยิ้มจับโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาหลวงพี่เดียโทรหาหลวงพี่ปิยะ บอกว่าเนี่ยถึงแล้ววัดบางเสียดช่วยออกมารับทีแล้วหมามันก็เห่าแค่ตายโยม อาตมาภาพ จึงบอกกับหลวงพี่เดียว่าเนี่ยถึงแล้วเนาะ หลวงพี่ปิยะถึงแล้วช่วยมารับหน่อยหลวงพี่เดียบอกว่าหมาเห่าอะไรหมาไม่เห่าสักแอะหนึ่งอาตมาภาพบอกเนี่ยถึงแล้วนี่ถึงแล้ว แต่ในสายตาอาตมาทอดไปโยมฟังให้ดีโยม อาตมาภาพทอดสายตาไปที่ลานวัด เห็นป้ายป้ายหนึ่งมันเขียนว่าลานกีฬาชุมชนวัดไสเสียด อาตมาภาพยืนยิ้ม แล้วก็คุยกับหลวงพี่เดียวว่าหลวงพี่หลวงน้องหลวง แล้วที่น้องให้พี่หลวงลงกันวัดไหน หลวงพี่เดียบอกว่าที่ให้พี่หลวงลงคือวัดบางเสียดอาตมาภาพบอกนี่เบอร์วัดไสเสียดหลวงพี่เดียบอกอืมเรียบร้อยแล้วพี่หลวงเออมันโยกไกลกันอาตมาทุกข์ใจมาก ไม่รู้จะทำยังไง ทิ้งย่ามญาติโยม ทิ้งกระเป๋าโน้ตบุ๊กวิ่งออกไปเลยไม่สนใจแล้วว่าเป็นปลาเป็นไรตอนนั้นแคบอืมตอกหลอดวิ่งออกไปผลปรากฏเดินเร็วว่าโยมนะอย่าอย่าใช้คำว่าวิ่งอาตมาภาพเดินไปอย่างเร็วแล้วโบกรถโหรถแล้วรถมันไม่จอดญาติโยมเล่แต่มันร้อย มันไม่เห็นกับเราตัวทั้งเติบ รถไม่จอดไม่นำซ้ำไอ้วัยรุ่นที่มันอยู่ตรงข้ามเลยญาติโยม มันหาว่าเรานี่โหมันหาว่าเรา โหใส่มันมันตะโกนโหเหมือนกัน น่าจะเป็นร้านค้ามันนั่งกินเหล้ากันอยู่ญาติโยมท่านทั้งหลาย ทีนี้พอมันเห็นเราโหมันโหกันทีนี้ไม่โหไม่พอญาติโยมมันขับรถเวียน อาตมาภาพลงผิดวัด เนี่ยลงผิดวัดแล้วทีนี้ทุกข์มาก พอมันขับรถเวียนเสร็จอาตมาไม่รู้จะทำไงเดินกลับเข้าไปในวัดเดินกลับเข้าไปในวัดในขณะที่เดินกลับก็คุยกับหลวงพี่ปิยะหลวงพี่เดียบอกว่ามาหลับกันนะแคบๆแต่พี่หลวงเออ พี่หลวงปิยะมาหลับกันนะหนหลวงเดียแคบๆพี่เดินเข้าไปทุกข์ใจมากขี้กระเจ็บโยม ท้องก็ปวดปวดมากหมาก็เห่าไม่กล้าที่จะเข้าห้องน้ำนั่งรออยู่ตรงนั้นแหละด้วยความทุกข์กายและก็ทุกข์ใจ ผลปรากฏ ทีนี้หลวงพี่ปิยะก็เอารถมารับ นี่โยมท่านทั้งหลายพูดให้โยมท่านทั้งหลายฟังว่าทุกข์ที่มันเกิดจากทางกายทางใจเนี่ยมันสามารถเกิดได้ตลอดทุกเวลา ยิ่งสถานการณ์เช่นนี้ด้วยญาติโยมท่านทั้งหลาย ทุกข์เนี่ยหลักๆถ้าเราจะพูดกันโดยหลักมันเกิดด้วยสามทางด้วยกัน หนึ่งทุกข์ที่เกิดจากโลภะหรือความอยาก สองทุกข์ที่เกิดจากโทสะความโกรธสามทุกข์ที่เกิดจากโมหะคือความหลง ความอยากคืออะไรความอยากที่อยากจะได้ของคนอื่นอยากได้โน่นได้นี่ได้นั่นอยากได้มากจนเกินไปเช่นปัจจุบันเนี่ยโยม โยมท่านทั้งหลายอยากจะได้เงินหน้าปั้นลงกันกลักกลัก โยมลงกันเลยทะเบียนตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนโยมลงกันคลักคลักผลปรากฏเป็นไงหลายคนลงเสร็จปุ๊บนอนบายงานไม่ทำเอวังเอาเบี้ยไหนมาจ่ายให้โยมไปยืมเขากี่บาทแล้ว นั่นแหละ อยากให้เราท่านทั้งหลาย ฟังเอาไว้ว่าที่เราท่านทั้งหลายเนี่ย ทำนะถามว่าถูกไหมถูกเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเรา รัฐบาลให้สิทธิ์เราเพื่อที่จะให้เรากรอกข้อมูลเราทำถูกต้องแล้วแต่โยมอย่าอยากได้มากเกินไป เมื่อการอยากได้ของโยมเกิดขึ้นโยมเป็นไงโยมเป็นทุกข์เมื่อโยมเป็นทุกข์เป็นไง ก็เกิดในข้อที่สอง นั่นก็คือเกิดความโกรธเป็นเหตุให้เกิดข้อที่สองคือโทสะ พอเกิดความโกรธเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทีนี้พอโกรธเสร็จสติของเราเลยโยม มันไม่มีอะไรที่จะครอบ สติเนี่ยมันช่วยเหลืออะไรเราไม่ได้เลยเพราะมันเกิดความโกรธทีนี้มันก็เกิดตัวที่สาม ไอ้ตัวที่สามนี้ก็คือโมหะคือความหลงหลงไปทำอะไรที่ผิดผิด อาตมาภาพกับเณรเกือบแล้วกัน ลงทะเบียน ลองลงทะเบียนดูว่าที่เขาลงทะเบียนกันนั้นเขาลงกันยังไงลองกดไปดูผลปรากฏว่าเมื่อกดลงทะเบียนเสร็จเป็น ไอ้กรอกข้อมูล ไปถึงไอ้ตรงที่เขาเขียนว่าอาชีพอะไรจบโยมเอวัง อาตมาภาพไม่รู้จะ ลงว่าเป็นนักบวชหรือนักบินดีก็เลยหยุดนี่พูดให้เราท่านทั้งหลายฟัง ว่าที่ที่เราเกิดเหตุเหตุที่มันเกิดทุกข์เนี่ยโดยมากมากสามประการเนี่ย มันเป็นหลัก มันเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดทุกข์มากแล้วทีนี้มาไอ้ตรงหัวข้อ ที่อาตมาภาพตั้งเอาไว้นี่แหละว่าถ้าเรามัวแต่เกิดแต่ความทุกข์ถ้าเรามัวแต่คิด เล็กคิดน้อย แล้วไม่ได้ช่วยเหลืออะไรประเทศชาติเลย มันจึงทำให้เรา ชีวิตของเราที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยไร้ค่าโยม อาตมาภาพจึงตั้งหัวข้อเอาไว้ในค่ำคืนนี้แบบภาษาวัยรุ่นนิดหนึ่ง เพราะอาตมาภาพเป็นพระที่ไม่แก่น่าจะอายุน้อยกว่าเพื่อนแล้วในทีมงานหรือพี่ๆหน้าตานะอืมถ้าอายุไม่รู้ ใช้หัวข้อตั้งไว้ว่าใช้ชีวิตให้วิบวับ อย่ามาลองกองเกงอืมเป็นปืนลาวะใช้ชีวิตวิบวับอย่ามาลองกองเกง ใช้ชีวิตวิบวับในที่นี้ก็คือคำว่าวิบวับนิยมเปรียบเลยอย่างแสงสว่างหรือว่าปัญญา ปาลีบทหนึ่งกล่าวไว้ว่าปัญญาโลกัสสมิงปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ใช้ชีวิตวิบวับอย่างไร ให้เราท่านทั้งหลายใช้ปัญญาพิจารณา พิจารณาทุกเรื่อง เช่นการเสพข่าวในโลกปัจจุบันโยมต้องเสพให้ดี ข่าวอะไรก็ตามโยมอย่าเอามาเฉพาะหัวข่าว แล้วโยมด่วนสรุป เราต้องไปเล่เนื้อในกันเลยโยม ไปดูข้างในว่าเนื้อข่าวต่างๆนี่มันเป็นอย่างไร เมื่อเราท่านทั้งหลายเสพข่าวดีแล้วเนี่ย แล้วเราค่อยพาไปพูดพาไปขยายพาไปแชร์ต่อเมื่ออะไรได้นี่โยมท่านทั้งหลาย ใช้ชีวิตอย่างวิบวับคือใช้ชีวิตที่ใช้ปัญญาใช้สติคอยควบคุม อย่าเครียดมากจนเกินไป แล้วในข้อที่สองในประโยคที่สองที่ว่าอย่ามัวแต่มาลองกองแกงอย่ามาลองกองแกง คืออะไรอย่ามาลองกองแกงไอ้มาลองกองแกงนี่คือความวุ่นวายโยม ที่เราท่านทั้งหลาย ไปเสพข่าวมามันต่อจากข้อที่หนึ่งนะโยมที่ว่าใช้ชีวิตอย่างวิบวับเนี่ยสมมุติถ้าเราท่านทั้งหลาย ไม่ใช้ปัญญาพิจารณาในการเสพข่าว แล้วพอเสพไปแล้ว ทีนี้ก็เอาไปพูดสร้างความวุ่นวายให้มันเกิดขึ้นจากกับกลุ่มคณะเราบ้านเมืองของเรา มันจึงทำให้บ้านเมืองของเราเกิดความวุ่นวาย นี่เราท่านทั้งหลาย อยากจะให้เราท่านทั้งหลาย ได้ใช้ชีวิตอย่างวิบวับ อย่ามาลองกองแกงอย่างหัวข้อของอาตมาที่ยกขึ้นมา ถามว่าทำอย่างไรอะเราจะทำอย่างไร อาตมาภาพมีสามข้อโยม สามข้อในค่ำคืนนี้คือสามให้ ถ้าเราท่านทั้งหลายมีสามข้อนี้แล้วก็นำสามข้อนี้ไปใช้หลับรองโยมเออ บ้านเมืองของเราประเทศชาติของเรา จะพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปได้อย่างแน่นอนหนึ่ง ให้ ร่วมมือกัน ให้ร่วมมือกันเช่นก็บอกว่าให้เราเนี่ยโยมท่านทั้งหลายใช้เจลอืม โยมใจเจล ใช้เจลล้างมือ ก็บอกให้เราท่านทั้งหลาย ใส่หน้ากาก โยมก็ใส่หน้ากาก เนี่ย ถามว่าเพื่ออะไร อยากจะให้เราท่านทั้งหลายได้ช่วยกันทำตามกฎระเบียบของบ้านเมือง นี่นึกถึงหน้ากากแมสเนี่ยโยมท่านทั้งหลายวันก่อน เนี่ยโยมดู เวลาเทศหรือว่าเวลาบรรยายโยมว่าหายใจออกไหม อาตมาภาพไปบรรยาย ไปเทศ ที่งานศพที่วัดม่วงกงที่ไม่นานมานี้สองสามวันเนี่ยโยมใส่แมสเนี่ยโยม ถามว่าเวลาบรรยายหรือว่าเทศเนี่ยมันหายใจออกไหมโยมดูเวลาหายใจเข้าหายใจออกและใช้เวลาในการเทศสามสิบนาที ในสามสิบนาทีที่อาตมาภาพเทศมันก็หายใจบลับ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 มันเนี่ยโยมบางทีเหมือนอีติ้งเนี่ยโยมแต่ว่าถามว่าทำไม อาตมาภาพจึงใช้แมสตัวนี้จึงใช้หน้ากากตัวนี้เพราะว่าอาตมาภาพอยากที่จะให้ความร่วมมือ อยากเห็นบ้านเมืองของเราเนี่ยโยมญาติท่านทั้งหลาย ผ่านพ้นวิกฤต เหมือนกับที่ญาติโยมท่านทั้งหลายอยากเห็นนี่แหละ เนี่ยอยากจะให้เราได้ร่วมมือกัน เนี่ยทำตามกฎระเบียบของบ้านเมืองนี่ข้อแรก ข้อที่สอง นั่นก็คืออยากจะให้เราท่านทั้งหลายช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ช่วยเหลืออย่างไรอะที่เราท่านทั้งหลาย ช่วยกดไลค์กดแชร์เนี่ยใครที่กดไลค์กดแชร์เป็นบุญเบลโยมที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยอันนั่งฟังอาตมาจนจบ เนี่ยเป็นบุญทั้งหมด ถามว่าทำอย่างไรช่วยเหลือในที่นี้ เราช่วยเหลืออะไรได้บ้าง เราก็ช่วยเหลือ เช่นเนี่ยจังหวัดสงขลาเราไม่ต้องพูดถึงจังหวัดอื่นไกล จังหวัดสงขลาอาตมาภาพท่านพระอาจารย์เจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัดทั้งสองรูปเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะพระสังฆาธิการเต็มไปหมดในจังหวัดสงขลาอาตมาไม่ใช่ว่าย่อจังหวัดเองโยม ท่านช่วยกัน ท่านช่วยกันถามว่าช่วยในที่นี้ช่วยอะไร ท่านช่วยเหลือทั้งวัดทั้งญาติโยม วัดก็ช่วยเหลือวัดที่ลำบากไม่ได้บิณฑบาตก็ไปช่วยนี่วันก่อนดูข่าวในทีวี ช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้าน้องก็บอกว่าหายใจมังทั้งว่าอีตายใช่อืมหายใจแล้วโยม ช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้า เอาข่าวไปลง พระเที่ยวปลัดโยมปัดโยมปัดปัดกับข้าวอันโยม เป็นเหมือนเชฟเลย เจ้าวาดวัดหนึ่งอาตมาจำได้ว่าวัดไซงามอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ท่านทำกับข้าวแจกญาติโยมเจตนาของท่านคืออยากจะช่วยเหลือประชาชน อยากจะช่วยเหลือญาติโยม ที่สงขลาอีกท่านพระอาจารย์พระครูวาทีธรรมวิพัฒน์ เจ้าวาดวัดแหลมพอท่านเป็นนักเทศน์ชื่อดัง ขับรถเวียนไม่ใช่ขับเองนะโยมท่านนั่งไปใส่น้ำมันเอง ทำของแพ็คของไปแจกญาติโยม อืม ในชนบทในละแวกตรงนั้นแหละโยม ที่อำเภอเมืองอำเภอสะเดาบ้านอาตมาภาพที่อาตมาภาพอยู่เนี่ยอำเภอสะเดาเจ้าคณะอำเภอสะเดา ท่านให้พระสงฆ์เนี่ยญาติโยมท่านทั้งหลาย ในเขตปกครองของท่านร่วมมือร่วมใจกัน ออกเงินคนละเล็กคนละน้อยได้จำนวนแสนกว่าบาทเป็นเงินกองทุนของคณะสงฆ์อำเภอสะเดา ถามว่าพาไปทำอะไรไปช่วยเหลือโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์แสนกว่าบาทญาติโยมตั้งโรงพยาบาลสะเดา โรงพยาบาลประดังให้กับสาธารณสุขและก็อบต.โขมีเกียรติแสนกว่าบาท เนี่ยโยมแลทพระเรา ที่วัดประดังเบซานี่เหลงเรื่องบ้านเองไปนะ วัดประดังเบซาเจ้าวาดแล้วก็หลวงพี่คิวผู้ช่วยเจ้าวาดญาติโยมท่านทั้งหลายตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะโยม แจกของ ทำกับข้าวทำข้าวกล่องแจกญาติโยมท่านทั้งหลายเวลาห้าโมงเย็นแจกตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดวันนี้ก็ยังอีแจกอยู่เลยอาตมาภาพว่าจริงๆว่าอยากไปเอามั่งกัน แต่ขี้เกียจต่อแถวกับเขา เนี่ยญาติโยมท่านทั้งหลายวัดอาตมาภาพที่อาตมาภาพจำพรรษาอยู่ที่เนี่ย ท่านพระอาจารย์ด็อกเตอร์พระครูประโชติกิจโกศล เจ้าวาดวัดหัวถนน ท่านให้ที่วัดนี่เป็นศูนย์ช่วยเหลือประชาชน แล้วก็อีกมากมายที่อาตมาภาพยังไม่ได้กล่าวถึง โดยเฉพาะในจังหวัดสงขลาของเราเนี่ยโยมทั้งญาติพี่น้อง อ่าย้อนก่อนโยมหนึ่งร้านอะไรดอกไม้อะไรทักอย่างแล้วอืมลงในโลกโซเชียลอืม แจกของญาติโยมเนี่ยทั้งโยมทั้งพระ เราท่านทั้งหลายไม่ทิ้งกันเพราะว่าอะไรเพราะเราทำตามข้อที่สองคือช่วยเหลือกัน ต่อมาข้อที่สามกี่นาทีแล้วอืมแค่สามสิบนาทีแล้วนางเล้ง ข้อที่สาม ให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้ช่วยเหลือกันโยม ข้อที่สามนั่นคือให้กำลังใจอืม ให้กำลังใจซึ่งกันและกันในที่นี้ถ้ามีคน ที่ติดโควิดหรือว่าเสี่ยงที่จะเป็นโควิดเราอย่าไปซ้ำเติมโยม ให้กำลังใจเขาอืมนู่นท่านพระอาจารย์พระครูปลัดวรกิจมาแล้วครับขอบพระคุณพระอาจารย์ครับที่รับชมรับฟังและให้กำลังใจลูกเป้ เนี่ยโยมท่านทั้งหลาย พูดให้เราท่านทั้งหลายฟังว่าให้กำลังใจกันนี่โยมดูตาอาตมาภาพดีใจเกือบตายเนี่ย โยมท่านทั้งหลายมาสาธุสาธุกดไลค์กดแชร์ไอ้ยา เมื่อนี้โดดดีใจยกมือเฮทักทีแต่ลืมไปนึกขึ้นได้ว่าเป็นพระเป็นพระโยมต้องอยู่ในสมณะ ต้องอยู่ในจริยวัตรที่ดีงามเพราะฉะนั้นเนี่ยโยมท่านทั้งหลาย พูดให้เราท่านทั้งหลายฟัง ว่าในสถานการณ์เช่นนี้ ให้เราท่านทั้งหลายเนี่ยใช้ชีวิตอย่างวิบวับ อย่ามาลองกองแกงตามหัวข้อที่อาตมาภาพพูดไว้เบื้องต้นอาจจะเป็นหัวข้อที่เป็นศัพท์วัยรุ่นหน่อย แต่ว่าเป็นหัวข้อที่ดีมาก และให้เรานำสามข้อที่อาตมาภาพ บอกนี่แหละไปใช้ในชีวิตประจำวันหนึ่งให้ความร่วมมือ สองให้ช่วยเหลือกัน สามให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นี่คือสามข้อ ที่จะสามารถทำให้เราท่านทั้งหลาย ผ่านพ้นวิกฤตเลวร้ายโรคร้ายเหล่านี้ไปได้ เนี่ยโยมท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นจึงฝากเราท่านทั้งหลายเอาไว้เอาล่ะ ในค่ำคืนนี้ก็คงจะพอประมาณเพราะว่าอาตมาภาพก็คงจะพูดไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ญาติโยม พอที่จะพูดได้พอที่จะบรรยายได้ จึงฝากญาติโยมท่านทั้งหลายเอาไว้ แล้วก็ญาติโยมที่กดไลค์กดแชร์ญาติโยม ที่อาตมาภาพบอกเมื่อตะกี้เบื้องต้น โยมท่านใดที่กดไลค์กดแชร์ยกเว้นพระอดไม่ให้ โยมที่กดไลค์กดแชร์มาอาตมาภาพจะสุ่ม แล้วก็จะส่งแก้วเยติแก้วนี้โยม ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทซึ่งออกแบบโดยน้องๆพระธรรมวิทยากรในจังหวัดสงขลาอืมดูโยมสวย ส่งไปให้ญาติโยม ที่กดไลค์กดแชร์กันในค่ำคืนนี้เพราะฉะนั้นจึงฝากเราท่านทั้งหลายไว้โยมนะเดี๋ยวเราค่อยพบกันในซีซั่นหน้าเผื่อมีโอกาส ได้ร่วมกับหลวงพี่ปิยะ แล้วก็ค่ำคืนนี้ ก็ขอ ส่งต่อ ไปยังหลวงพี่ พระสุพรหรือว่าหลวงพี่พระกิ๊กก๊อก จังหวัดกระบี่พระธรรมวิทยากร กลุ่มธรรมะอมยิ้ม ว่าในวันพรุ่งนี้นั้นก็ขอให้หลวงพี่ได้บรรยายและรับไม้ต่อ และในค่ำคืนนี้ ก็ขอกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกรูปที่ให้กำลังใจกระผม กราบขอบพระคุณ ท่านพี่เจ้าปิยะเจ้าวาดวัดบางเสียด ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆสาธมิก ที่ร่วมกันในโครงการธรรมะออนไลน์พระแดนใต้สู้โควิด สิบเก้า ที่ให้โอกาสกระผมได้เป็นส่วนหนึ่ง ในโครงการ และขออนุโมทนา กับส่วนกุศลที่ญาติโยมท่านทั้งหลาย ได้ร่วมกันกดไลค์กดแชร์ และร่วมบุญมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ถึงมันจะปิดไปแล้ว ก็ขอให้บุญกุศลที่ญาติโยมท่านทั้งหลายร่วมกันกระทำ ในค่ำคืนนี้ขออนุญาต มีบทพรบทหนึ่งที่ฝากมาจากวัดหาดใหญ่ใน จากหลวงพี่นโม หรือว่าพระครูใบฎีกานโม อยากจะให้เราท่านทั้งหลายลองฟังดูแม้โยมท่านทั้งหลายจะทำบุญแค่สิบบาท บาทที่หนึ่งให้สุขใสดั่งดวงแก้ว บาทที่สองให้ผ่องแผ้วดั่งบัวบาน บาทที่สามให้เยือกเย็นดังสายทานบาทที่สี่ให้อ่อนหวานปานน้ำผึ้ง บาทที่ห้าให้ห่างทุกข์ห่างโศกโรคภัยด้วย บาทที่หกขอให้ร่ำรวยถูกหวยถูกหวยรวยเป็นเศรษฐี บาทที่เจ็ดพูนพิพัฒน์สวัสดีบาทแปดมีสินทรัพย์นับอนันต์ บาทที่เก้าขออนุโมทนาและสาธุให้บรรลุสิ่งสมอารมณ์หวัง บาทที่สิบอยู่ที่ไหนไปที่ไหนให้ห่างทุกข์ห่างโศกมีโชคพลัน ขอให้ท่านสุขสมหวังดังความปรารถนาทุกประการขอเจริญพร